เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Slime Isekai กันอีกแล้วนะครับผมเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ทำการสอนรีไอดีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังค้างคากันอยู่นะครับว่า ในเรื่องของตัวละครนะที่ สุ่มตัวไหนดีนะครับจะปั้นตัวไหนดีในตอนเริ่มแรกนะครับสำหรับสายฟรีหรือแม้กระทั่งทุกๆคนเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาแนะนำนะครับหกอันดับตัวที่น่าปั้นที่สุดในตอนนี้และปั้นได้ยาวๆในช่วงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe และหนึ่งกระดิ่งด้วยนะฮะอ่ะมาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านะหกอันดับของผมเนี่ยสำหรับหกอันดับนะตัวที่น่าปั้นที่สุดอันนี้เนี่ยผมไม่ได้มโนขึ้นเองนะครับผมเอามาจากเซิร์ฟต่างประเทศนะครับผมนี่ที่มีฝรั่งนะครับเขาลงเอาไว้แล้วก็มีน้องในช่องนะครับแคปมาให้ได้ดูนะครับว่าพี่เนี่ย เอามาบอกหน่อยเอามาทำคลิปสอนหน่อยนะครับตัวที่มันเป็นระดับ S ระดับ A อะไรพวกนี้นะครับที่ว่าตัวไหนอ่อนตัวไหนเก่งนะผมไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะครับเพราะฉะนั้นผิดถูกอย่ามาว่าผมละกันนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยที่ผมลองสุ่มมาแล้วนะแทบจะทุกตัวแล้วนะครับในตัวระดับ S เนี่ยผมได้มาทั้งตัวราชานะครับทั้งตัวปูทั้งมิลิมลมแล้วก็ทั้งตัวผมดำเนี่ยผมได้มาหมดแล้วค่ะแค่สองตัวในตัวระดับ S นะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นพวกการ์ดพรต่างๆเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีหนึ่งท้ายคลิปนะครับมาเริ่มที่ตัวละครความโหดระดับ S ก่อนเลยมีทั้งหมดอยู่หกตัวนะครับอ่ามาที่ตัวแรกคือบาเลสต้านะครับผมบาเลสต้าเนี่ยมันจะเป็นธาตุรูปสายดวงจันทร์นะน่าจะเป็นสายมืดหรือเปล่านะฮะ <laughs> skill โดดเด่นของบาเลสต้าตัวนี้นะครับหลักๆเลยนะก็จะเป็นพวก เพิ่มจอเกาะป้องกันอะไรพวกนี้นะครับเปลี่ยนเกรดโซได้ถือว่าโกงอยู่นะสำหรับตัวนี้นะครับมันก็เลยได้มาอยู่ในระดับ S ก็ไม่แปลกนะสำหรับผมจากที่เห็นเห็นมานะครับก็ถือว่า เป็นหนึ่งตัวที่โหดเลยนะครับถึงติดมาอยู่ในระดับ S ตัวระดับ S ได้นะครับผมตัวต่อไปกาเซลนะครับกาเซลเนี่ยเป็นนักรบธาตุแสงนะครับอันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าใครคิดเหมือนผมหรือเปล่านะจากที่ดูดู skill นะที่ผมลองสุ่มแล้วได้มารหัสเมื่อวานนะครับ มันเหมือนจะเป็นเกี่ยวกับ buff ตัวเองซะส่วนใหญ่นะดูไม่ค่อยมีอะไรกับทีมนะครับแต่ถ้าเล่นจริงๆเนี่ยก็อาจจะโหดนะเพราะว่า skill มันค่อนข้างโดดเด่นในตัวของตัวมันเองแต่ในบรรดาระดับ S เนี่ยผมว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยดูด้อยสุดเลยสำหรับ skill นะครับแต่ความโหดก็แล้วแต่มันก็น่าจะโหดแหละมันถึงมาอยู่ในระดับ S ได้นะครับใครที่เล่นหรือสุ่มได้เนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับมันโหดจริงๆสำหรับตัวนี้นะนี่อ่ะส่วนจะไปตัวที่สามนะครับนี่ผมให้ดูทีมของผมที่ได้มาณตอนนี้ก่อนเลยดีกว่านี่ ผมเนี่ยได้มิลิมลมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ชูเอมาด้วยนะครับแต่ว่าขาดการ์ดพรจริงๆเนี่ย ไอรหัสก่อนเนี่ยผมได้เวลโดล่ามาแล้วนะครับแต่ว่า ตัวระดับ S ของฮีโร่ผมมันไม่ค่อยดีไงมันไม่ใช่แบบระดับ S อะผมก็เลย เออต้องยอมเสียไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยความถูกต้องควรจะเอาการ์ดพรไว้ก่อนนะครับเพราะว่าการ์ดพรเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญระยะยาวอย่างมากนะเดี๋ยวผมจะมาบอกว่ามันสำคัญยังไงละกันอ่ะไปที่ตัวที่สามเลยดีกว่าตัวเขียวนะครับอันนี้เนี่ยเป็นธาตุดินออกไปทางพวก buff heal สาย sup นะผมว่าสำหรับ skill ที่ดูดูมานะครับก็ควรจะต้องมีแหละเพราะว่าถ้าใครขาดทีม sup เนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างสำคัญอย่างมากเลยนะเอาไว้ติดทีมเนี่ยก็น่าจะช่วยให้เราเนี่ยสบายขึ้นนะครับในการลงด่านลง พี วี พี ลงอะไรต่างๆนานานะครับส่วนตัวต่อไป อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวยอดฮิตนะครับที่หลายคนเนี่ยสุ่มหากันเยอะมากๆรวมถึงตัวผมด้วยนะที่ได้มานะจริงๆไม่ได้กะสุ่มหามิลิมลมหรอกกะหาแค่ว่าถ้าการ์ดปอนได้ระดับ S นะครับและอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวอะไรก็ได้ในระดับ A ขึ้นไปเนี่ยผมก็เอาแล้วนะแต่มันไม่ได้ไงได้แค่เวลโดล่าแล้วก็เป็นตัวระดับ B ไปเลยนะครับผมก็เลยไม่เอานะแต่ว่าอันนี้เนี่ยพอสุ่มครั้งสุดท้ายมาได้มิลินลมพอดีก็เลยโชคดีไปนะครับเนี่ยมิลินลมผมนะธาตุลมนะครับเป็นมิลิมธาตุลมมาโอเคมาต่อที่มิลิมธาตุลมนะครับอันนี้เนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่าค่อนข้างครบเครื่องนะครับสำหรับ skill นะแล้วก็เป็นตัวที่เล่นได้กับทีมค่อนข้างหลากหลายด้วยนะ skill มันโดดเด่นดีนะผมว่ามีพวกเพิ่ม def ป้องกันให้ทีมอะไรพวกนี้เนี่ยก็ทำให้ทีมเราเนี่ยยืนได้ค่อนข้างนานขึ้นและยืนได้แข็งขึ้นนะครับสำหรับมิลินลมตัวนี้นะครับส่วนตัวต่อไปตัวที่ห้าปูนะครับธาตุลมอันนี้ก็ธาตุลมเหมือนกันส่วนมากโหดๆเนี่ยระดับ S เนี่ยจะอยู่ที่ธาตุลมซะส่วนใหญ่นะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นเน้นพวกสายตีนะตัวนี้สำหรับพวกแบบจะมีลดการโต้กลับนะครับเพิ่มอัตราเจาะเกาะประมาณนี้นะครับได้ก็ดีนะตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยแหละมันเป็นสายตีเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราดูเนี่ยส่วนมากจะเป็นสายซับกับสายป้องกันแล้วก็เป็นพวกสายหมัดซะส่วนใหญ่อะแต่ปูเนี่ยเป็นสายตีแบบหนักๆแน่นๆเลยนะครับอ่ะตัวต่อไปครับตัวที่หกนะครับไอตัวนี้เนี่ยก็ดีเป็นธาตุไฟนะครับตัวสุดท้ายของระดับ S นะความเก่งนะผมได้มาแล้วแต่ก็รีทิ้งไปอย่างที่ผมบอกนะแต่เก่งจริงครับตัวนี้มีเพิ่มพวกอัตราหลบหลีกพวกคีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับคือเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างทีมป้องกันและทีมโจมตีเนี่ยได้ดีมากๆนะตัวนี้ถ้าใครได้มากกว่าหนึ่งตัวใน ในตัวพวกเนี้ยเนี่ยในหกตัวนี้นะรวมถึงตัวระดับ A ด้วยนะใครได้มากกว่าหนึ่งตัวขึ้นไปเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับตัวไหนก็ได้เอาจริงๆมันโหดหมดแหละไม่ต้องไปเน้นที่มิลินลมมากนะครับส่วนพวกระดับ A เนี่ยเนี่ยในตามภาพนะครับระดับ A เนี่ยจริงๆนะมันรองลงมาจากระดับ S แต่ความเก่งเนี่ยในความส่วนตัวผมนะผมคิดว่ามันค่อนข้างสูสีนะแทบไม่ต่างจากระดับ S เลยนะเอาจริงๆอย่างพวกชูนะหัวชมพูอะไรพวกนี้นะครับถ้าได้ในสองชั้นนี้นะระดับ A กับระดับ S เนี่ยเอาไปเลยครับไม่ต้องคิดมากนะยิ่งได้การ์ดพอระดับ S ควบคู่ด้วยแล้วนะครับสำคัญจริงๆครับมากกว่าจะเป็นทางฝั่งนี้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งขวาบ้างนะครับเป็นพวกการ์ดพรนะครับซึ่งของผมเนี่ยไม่มีการ์ดพรดีๆเลยนะครับระดับ S ไม่ได้เลยนะครับการ์ดพรเนี่ยมันสำคัญยังไง ทำไมถึงสำคัญนะ เพราะว่าการ์ดพรเนี่ยมันใช้ระยะยาวได้มากกว่าตัวละครแถมยังออกยากกว่าด้วยนะครับ rate การออกอะไรพวกนี้เนี่ยค่อนข้างยากกว่าตัวละครนะผมเน้นย้ำเลยนะครับ ถ้าใครได้พวกระดับ S นะบอกเลยว่าโชคดีมากๆนะครับ หลักๆเนี่ยก็จะมีพวกออกนะครับ พวกหัวเหลือง อีฟิก เวลโดล่านะครับ มิลิม ช้างอะไรพวกนี้นะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับเนี่ยใน สี่ห้า ตัวนี้นะครับ ตัวระดับ A กับตัวระดับ S นะครับ ถือว่าคุ้มที่สุดแล้ว ใครได้ไปเนี่ยอยู่ยาวๆนะครับ แถมถ้าได้พวกตัวระดับ S ไปด้วยแล้วเนี่ยมิลินลมนะครับคู่กับตัวการ์ดพอระดับ S ด้วยนะโอ้โหบอกเลยยิ้มแก้มปีครับสองตัวนี้เล่นยาวๆได้เลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวละครนะครับหกอันดับตัวที่น่าปั้นที่สุดใครจะสุ่มใครจะรีรหัสเอากันให้เต็มที่นะครับได้แล้วก็ไปเล่นเกมกันให้สนุกละกันนะครับโอเค ก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ